สวัสดีครับ กลับมาพบกับการรายงานพยากรณ์อากาศ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ประจำวันอาทิตย์ที่ 29 ธันวาคม พศ 2567 กับผมภชพล คำพีระนะครับ ปัจจัยที่มีผลต่อลักษณะอากาศในวันนี้นะครับผม บริเวณความกดอากาศสูงนะครับผมหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงนะครับผมอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีนนะครับผมขณะนี้นะครับผมได้แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนแล้วนะครับ ลักษณะเช่นนี้นะครับผมจะทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างอุณหภูมิลดลงอีก 1-3 องศาเซลเซียสกับมีลมแรงครับผม โดยคาดหมายลักษณะอากาศในวันนี้นะครับผม คาดว่าจะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงนะครับ ลมเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลม 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าอุณหภูมิจะลดลงอีก 1-3 องศาเซลเซียสนะครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 27-30 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 14-18 องศาเซลเซียสครับ ช่วงนี้มีอากาศเย็นนะครับผมขอให้พี่น้องประชาชนดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน